สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ อันที่ทำไปแล้วนะครับ นะครับ สนิทครับเราเซตเซตหน้าให้ใหม่เลยครับ ส่งมาทำได้นะครับ หรือจะสั่งเราไปเชื่อมเองก็ได้นะครับ เราจะมาดูข้างในกันครับ นี่ครับ เนียนๆนะครับ อันนี้เฉพาะด้านล่างนะครับ ด้านบนบางครั้งก็ไม่ต้องก็ได้ครับมันหนาอยู่แล้ว หรือ ต้องการแบบนี้ครับ บนล่างก็ได้นะครับ อันนี้ข้างล่าง อันนี้ข้างบนครับ ตามสั่งครับ เนี่ย หนาๆครับตลอหลักเดิมครับ ให้ยิงสายน้ำแล้วนะครับ เชื่อมกันยก ดามในครับ สวยครับ ถ้า ถ้าตามแบบผมทำนะมันจะไม่มีอย่างเงี้ย เนี่ยจะไม่มีรอยเลยครับ ครับ แข้งที่ส่งมาทำครับ ทักมาได้ครับ ราคาไม่แพงครับ ขอบคุณครับ